สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิป การเทรดไหมก็กึ่งๆนะครับ เป็นเรื่องราวของอิสรภาพทางการเงินนะครับ 9 เหตุผลทำไม อิสรภาพทางการเงินจึงคุ้มค่า ต่อการทุ่มเท เพื่อให้ได้มันมาครับ ผมได้ไอเดียมาจากทวีตของคุณสตีฟเบิร์นนะฮะ เขาตั้งชื่อว่า เป็นทวีตนะ Why Financial Independence is Worth the Work and Sacrifice นะครับ แปลว่าเหตุใดความเป็นอิสระทางการเงินจึงคุ้มค่ากับงานและการเสียสละนะฮะ ก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ข้อนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึง 9 ข้อเนาะ อิสรภาพทางการเงินเนี่ยนะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ เราต่าง ได้ยินกันมานะ ถ้าเรามาเข้ามาเทรดนะใช่ไหมทุกคนก็อยากจะมี อิสรภาพทางการเงินกันทั้งนั้นนะฮะ แต่ผมว่าน้อยคนนักที่จะ จำกัดความ คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ เหมาะสมที่สุดนะครับ ผมชอบสิ่งที่ในหนังสือ ความลับโลกเทรดนะครับคุณ อะไรนะ ฟานเคทาฟเขาบอกว่า จริงเขามีเล่มหนึ่งที่เขาเขียนเกี่ยวกับนี่แหละครับอันนี้Financial Freedom ใช่เล่มนี้ เขาว่าอิสรภาพทางการเงินนั้น อิสรภาพทางการเงินนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่การที่เรามีเงินจำนวนมหาศาลนะฮะในแบบที่ใช้ทั้งชาติไม่หมดนะ เขาบอกว่าแค่เรามี passive income นะครับ สร้างรายได้มีรายได้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้อง ไปทำงานอยู่ภายใต้ ไม่ต้องไปทำงานเป็นลูกจ้างนั่นนะทำงานอิสระครับ ทำงานอิสระแล้วก็มีรายได้เข้ามา เกินกว่าค่าใช้จ่าย มี passive income แล้วกันนะมีรายได้ประจำเข้ามา โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเป็นลูกจ้างเลยนะ ทำงานอิสระ มี passive income มากกว่ารายจ่ายที่เราจ่ายประจำเดือนได้เนี่ยแสดงว่านั่นแหละครับ เรามีอิสรภาพทางการเงินแล้ว มันเป็นความเรียบง่ายขนาดนั้นเลยนะฮะ ผมเอง เป็นคนหนึ่งนะที่คือถ้า เอาคำจำกัดความของดร.ฟานเคทาบเนี่ยผมเองก็ มีตั้งนานแล้วครับถ้าแบบนี้นะ เพราะว่า ผมทำงานเป็นลูกจ้างประมาณสักน่าจะ10 ปีนะ10 ปี ผมก็ลาออกมาครับลาออกมาทำงานอิสระ ช่วงแรกก็โตเตะโตเตะครับเพราะว่าไม่มียังตั้งตัวไม่ได้เนาะ ประมาณสัก2 ปี 3 ปีนะครับจนกระทั่ง ผมไปทำงานออนไลน์นะออนไลน์ทำงานเป็นเหมือนกับaffiliate นะครับ affiliate เป็นคนที่ เป็น marketing ออนไลน์วันนั้นนะครับก็ มีรายได้เข้ามา เกินกว่าค่าใช้จ่ายครับตอนนั้นทำงาน ของ Amazon เนาะ Amazon ของ AdSense ของทาง CJ ของทาง อะไร ClickBank นานะแต่ก่อนมันบูมมากนะเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเห็นว่าจริงๆเว้ย การทำงานออนไลน์มันไม่ใช่ รายได้ในแบบที่ แค่แบบ รายได้เสริมนะแต่มันเป็นรายได้ประจำนั่นเลยถ้าเราสามารถที่จะ มีเว็บไซต์ของตัวเองนะแล้วก็ มี เหมือนกับแหล่งเว็บไซต์ที่เขาให้บริการให้เราสามารถทำงานประเภทนี้ให้เขาได้นะ นั่นแหละครับเมื่อ10 ปีที่แล้วผมเริ่มมีแล้ว ไม่รวยนะไม่รวยแต่ว่า ก็สามารถที่จะ มีเงิน มี passive income เข้ามามากกว่า รายจ่ายที่เราเองมีด้วยความที่เราก็อยู่คนเดียวเราไม่มีพันธะอะไรก็สบายครับยิ่งสบายเลยเพราะค่าใช้จ่ายน้อยมากกินน้อยฮะกินน้อย แต่พอมี passive income เข้ามาก็มีปัญหานะคือกินเยอะขึ้น <laughs> กินเยอะขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าเอ้า ไขมัน เกินมาตรฐาน <laughs> ก็กลายเป็นปัญหาของคนที่อยู่ดีกินดีมากเกินไปก็เป็นซะอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาลด อาหารกันไปนะครับคือการมีเงินเข้ามา มากกว่าค่าใช้จ่ายมีทรัพย์ทางการเงินนะโดยที่เราไม่ต้องทำงานในแบบที่เป็นลูกจ้างนี่ ก็มีข้อเสียเหมือนกันคือเรา จะกินเยอะครับกินบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้ก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ ผมว่าดีนะดังนั้นมุมมองผมเนี่ยก็ มุมมองผมที่เกี่ยวกับการเป็นลูกจ้างเนี่ยผมจะมองในแง่แบบที่ ค่อนข้าง ด้อยค่าไปนะคือคุยกับคนอื่นก็คุยคนที่เป็น มุ่งมั่นในการเป็นลูกจ้างผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ ผมค่อนข้างจะแบบ ด้อยค่าเขาพอสมควรเหมือนกันว่าทำไมไม่มาทำเองวันนี้นะเพราะว่าผมทำเองมาตั้งนานแล้วผมคิดว่าเนี่ย ถ้าผมทำได้ใครก็ทำได้เสร็จผมเองก็ไม่ใช่เก่งอะไรวันนี้นะฮะ แต่นั้นก็เป็นเรื่องของ mindset นะ ผมเข้าใจนะว่า ทำไมบางคนเนี่ย จริงจังมีความมั่นคงมีเรียกว่าอะไรมีความการเป็นลูกจ้างเนี่ย มันสะท้อนถึงความมั่นคงในจิตใจได้เหมือนกันนะ บางคนเขาเลือกที่เป็นลูกจ้างเพราะว่าเขาต้องการให้ใครสักคนมาดูแลมาคุ้มครองมาเป็นคอยที่ ตรวจสอบเขาอะ บางคนจะมีความปลอดภัยด้วยทั้งนั้นนะแต่ว่าบางคนเนี่ย เขาไม่ปลอดภัยเลยกับการที่มีใคร ต้องมีใครสักคนมาคอยดูแลสอดส่องควบคุมเขา อยู่ไม่ได้ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ครับ อยู่ในกรอบไม่ได้บังคับให้อยู่ในนิ่งๆไม่ได้ผมเป็นบ้าตายได้เหมือนกันนะอาจจะตรอมใจตายได้นะถ้าทำอย่างนั้นนี่คงเป็นลักษณะของ พื้นฐานทางจิตใจที่ทำให้ผมเนี่ย มุ่งมั่นที่จะ ทำอะไรก็ได้ให้มีอิสระทางการเงินครับ เขาบอกว่าจริงๆถ้าเรามาเทรดใช่ไหมคนบอกว่าเนี่ย เป้าหมายการเทรดคือเราต้องมี อิสระทางการเงินนะแต่จริงๆผมว่าการเทรดนั้นกว่าจะมี financial freedom เนี่ย มันนานนะ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าการทำ YouTube เองก็ตามเอาค่า AdSense เนี่ยบางทีนะฮะ ไวกว่าการที่เราทำมาเทรดด้วยซ้ำไปนะหรือว่าทำ affiliate เองก็ตามครับนะฮะ ก็น่าจะทำให้เราได้เงินไวกว่าการมาเทรดด้วยซ้ำไปนะฮะผมมองงี้นะ ดังนั้นการเทรดสำหรับผมเนี่ย ทำให้เรามี financial freedom ไหม ผมไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจอาจจะเป็นอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยสัก5 ปี 10 ปีเงี้ยโอเคได้ครับแต่ว่าถ้าเข้ามาปั๊บแล้วได้เลยเนี่ยผมว่า กว่าจะตั้งไข่นะผมว่านานนานจริงนานจริงนะ สู้ทำแบบอื่นไม่ได้นะบางทีเนี่ยขายของตลาดนัดเนี่ยไม่แน่นะครับ ขายของตอนเช้าอย่างเงี้ย ทำหมูปิ้งขาย <laughs> ทอดไก่ขายนะ ไม่แน่นะครับอาจจะมี financial freedom ไวกว่าการมาเทรดก็ได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตผมนะฮะ คุณสตีฟเบิร์นเขาให้เหตุผลว่าทำไม financial freedom นะ มันจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การทุ่มเทและสละเวลากับมันเพราะว่าอะไรครับ ไม่มีเจ้านายครับใช่ครับไม่มีเจ้านายนี่ผมชอบมากครับ ไม่มีการแต่งกายนี่ผมก็ใช่ครับ ผมเองแต่งตัวในแบบที่ เอาสบายเป็นหลักนะไม่มีเสื้อผมนี่ไม่มีการรีดครับเพราะว่าเป็นเสื้อยืดใช่ไหม ผมจะซื้อเสื้อยืดที่มันไม่ต้องรีด ไม่ยับไม่ต้องรีดใส่สบาย กางเกงก็ไม่ยีนครับเป็นกางเกงแบบกางเกงปีนเขาเนี่ย สามส่วนเนี่ยเดิน เดินไปเดินมามันแบบมันเย็นมันไม่อึดอัดเหมือนใส่ยีนนี่ก็ใช่ครับมันก็กลายเป็นอะไรที่เป็นสไตล์ส่วนตัวไปนะฮะเสื้อก็ซ้ำๆครับ ไม่มีการปลุกไม่มีการตั้งนาฬิกาปลุกครับเพราะว่าตื่นเองครับ จริงๆเนี่ย การที่เราไม่มีนาฬิกาปลุกเราไม่มีเวลาเข้านะผมเองไม่มีเวลาเข้างานนะแต่ว่าเชื่อไหมครับว่าผมจะตื่นตรงเวลาเป๊ะๆทุกวันเลย แล้ว ออกไปทำงานก็เป๊ะๆทุกวันเลยนะประมาณสัก 7:30 มันเนี่ยออกไปละ เวลาที่เราไม่ได้ทำงานนะกลายว่าเรารู้สึกไม่มีค่านะ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่แปลกมากเลยนะ สำหรับคนที่มี financial freedom เนี่ยยังทำงานอยู่แต่เราชอบไง การทำงานทำให้เรามีค่าอันนี้ใช่ครับแต่ว่าผมทำงานเพื่อตัวเองไงไม่ทำงานเพื่อใครรวยนะฮะ ไม่ต้องเดินทางไปทำงานนี่ก็ใช่ครับนะไม่ต้องไป ต่อสู้กับรถติดอึดอัดหงุดหงิดโอ้โหควันโอ้ต่างๆนาไม่มีครับทำงานใกล้ๆ ที่พักนี่แหละง่ายดีครับ ไม่มีการเข้าไปชุมขององค์กรนี่ก็ใช่ครับไม่ต้องไปเจอใครไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนความคิดกับใครครับนะไม่ต้องบังคับให้ประชุม เจ๋งฮะ ผมเห็นเนี่ยผมไปกินชอบไปนั่งกินร้านสตาร์บัคใช่ไหม ก็เห็นน่ะมันจะมี บางวันก็จะมีการ บริษัทพาลูกน้องมาประชุมกันในห้องนะ ผมมองแล้วผมรู้สึกว่า ผมสงสารเขาเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นเหมือนกับ รู้สิเรา เข้ามาทำไมกันแล้วเขามาเพื่ออะไรมันทำไมจำเป็นด้วยแล้ววันนี้นะกลายเป็นมองกันไปนะฮะ คุณสามารถที่จะต่อมานะคุณสามารถจะเขียนกำหนดสเกจ u ครับการทำงานคุณเองได้ครับว่าจะเข้างานยังไงทำยังไงครับอันนี้ก็ใช่ครับกำหนดเองได้ ต่อมาอะไรเนี่ยคุณไม่ติดที่เดียวอ๋อคุณ ไม่จำเป็นจะต้องยึดติด ที่ทำงานคุณไม่ต้องมีที่เดียวพูดง่ายๆครับ ผมเองชัดเจนเลยนะพูดง่ายๆผมเองคือที่ทำงานผมก็เรื่อยเปื่อยครับร้านกาแฟมั่ง ห้างมั่ง ปั๊มน้ำมันมั่งก็มีร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันนะซึ่ง ถ้าคุณมีร้านกาแฟที่ทำงานนะคุณไปได้ทุกที่ครับนะฮะนี่ จะเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมถึง ตั้งใจที่จะลาออกมาทำงานเป็น ฟรีแลนซ์หรือว่าอยากมี financial freedom นะตอนนั้นผมตั้งเป้าไว้ว่าเงี้ย ผมอยากจะทำงานที่ไหนก็ได้ โดยที่ มีอินเทอร์เน็ต มีเน็ตทุกที่ผมทำงานได้นี่เป็นสิ่งที่ผม บอกใครต่อใครเมื่อ10 ปีที่แล้วนะซึ่งมันเป็นได้จริงเว้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะไม่รู้มีอะไร มาแบบประมาณว่ามาเป็นตัวกระตุ้นให้ผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมคงเป็นหนังสือแหละหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้ผมเห็นว่าเอ้ยนี่เป็นโอกาสจริงนะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องมีที่ทำงานที่เดียวครับนะฮะ ต่อมาคือ คุณหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ก็ตามที่คุณต้องการครับ คุณมีวันหยุด คุณหยุดวันไหนก็ได้ที่คุณต้องการนะฮะ ต่อมาสุดท้ายคือ คุณมีรายได้ที่เป็นไปได้ โดยที่ไม่มีจำกัดครับเพราะว่าอะไรครับ รายได้คุณจะมาตามความขยันนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าสุดยอดจริงฮะ ถ้า อยากจะบอกว่า ประโยชน์ของ Financial Freedom คืออะไรเนี่ยฮะ9ข้อเนี่ยสุดยอดเลย ผม เป็นคนหนึ่งครับที่มี Financial Freedom แต่ว่า คำว่า Financial Freedom นั้นไม่ได้หมายความว่ารวยนะแต่ว่าก็พอมีกินมีใช้มีรายได้เข้ามาเกินกว่าค่าใช้จ่ายครับซึ่งค่าใช้จ่ายเราเองก็ไม่เยอะไง อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะ ผมว่านะ ค่าใช้จ่ายผมอะ น่าจะต่ำกว่าพนักงานออฟฟิศ ที่เริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะผมว่านะ <laughs> เพราะว่าคนที่ทำงานออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยบางคนละกันนะเด็กใหม่ๆเนี่ย ใช้ฟุ่มเฟือยครับซื้อมือถือ ต้อง iPhone ใช้อะไรที่แบบหรูหราแบบเหมือนแข่งกันนะแข่งกันแต่งตัวก็ ค่าแต่งตัวค่าเสื้อผ้าก็โอ้เยอะเงินนะฮะใช่ไหม แต่ผมเองเนี่ยด้วยความที่ไม่มีอ่ะไม่ต้องแคร์เรื่องค่าแต่งตัวอะไรมากมายนะมือถือก็ ใช้แบบธรรมดาเพราะเราไม่ต้องไปอวดไปแข่งกับใครก็ถือว่า ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะ low profile พอสมควรนี่เป็นสิ่งที่ ประโยชน์ของ อิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็มีคนหนึ่งที่ผมรู้จักเป็นรุ่นน้องแหละ ก็แฟนก็โทรมาคุยผมว่าโอ้ยเนี่ยสงสารสามีเธอจังเลย ทำงาน โคตรเครียดเลยทำงานคือเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าในองค์กรน่ะนะแล้วก็ จริงๆเขาไม่เคยมีความสุขกับการทำงานเลยนะ แต่ เขาจำเป็นต้องไปทำงาน เขาอยากจะลาออก อยากจะ early retire ครับแต่ว่า ด้วยความที่ ไม่รู้อะไรคือ คงจะเป็นเรื่องติดขัด ทางนโยบายต่างๆนาที่ออกไม่ได้ครับ พอออกไม่ได้แล้วเขาก็ เครียด ครั้นจะลาออกมาก็เสียดายครับเสียดายบำนาญเขา คือถ้าเขา early retire เขาได้เงินประมาณสักน่าจะประมาณสัก 3-4 ล้านนะฮะ แต่ถ้าเขาลาออกเขาไม่ได้เลยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเสียดายเงิน 3-4 ล้านนั้น เขาจึงทนอยู่ครับแล้วก็เครียด กินยานอนหลับกินยาลดความเครียด กินยาแก้โรคประสาทนะเพื่อที่จะแลกกับ4 ล้านของเขาครับที่เขาคิดว่า เขาต้องได้มันมาครับ ก็ไม่รู้คุ้มกว่านะระหว่าง 4 ล้านกับการเป็นโรคประสาทเป็นโรคมะเร็งเนี่ยจะคุ้มหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่นั่นก็เป็นเรื่องของ mindset ครับอันนี้ต้องอยู่ที่ว่า คุณต้องเวทน้ำหนักให้ดีว่าระหว่าง สุขภาพคุณ กับเงินก้อนนั้นอะ อะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากันแล้วก็ อะไรคุณให้ค่ามากกันระหว่าง นั่นนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ไอเดียแล้วกันเนาะสำหรับ เรื่องราวของ Financial Freedom นะครับอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็เป็น เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ